สวัสดีค่ะ มาพบกันกับช่องพายเมษาแม่พลอยนะคะ วันนี้ลูกชายก็เจ็บขาด้วย อ่ะอ่ะ
คุณเรียกเขาว่าอะไรนะครับ
พี่สุบัน
พี่สุบันพี่สุบันใครครับ คุณคุ้นอ่ะ ฮะ
คนที่ไหนครับ
พี่สุบันอ่ะคุณคุ้น
อ้าวคนที่ไหนอ่ะ
อ๋อคน ผมนึกว่าคุณกลับบ้านแล้วด้วยนี่
กลับมาแล้วแล้วมาอีกเห็นรถก็อีกแวะเข้ามาครับ
เฮ้ย เขาจะไปร้านค้าหรือเปล่า
เออน่าจะ
น่าจะเตลิด
ไม่ได้ไปครับ
เมษาเมษาเห็นเมษาอย่าถืออย่าถือ
โอ้วันนั้นยังมาถ่ายเลย
อืม
มีมีทั้งอะไร อ่า อ่าสีจันทร์เมษาแล้วก็ อีกเชือกอะไรนะ
เออ
อืม
แล้ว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 วันนี้วันนี้ได้กี่คลิปแล้วครับ
คลิปเดียวครับ
คลิปเดียวเหรอครับ
วันนี้ไม่มีเวลาถ่ายคลิปครับพูดถึงเพื่อนทั้งวันเลย ดูไปแล้วดิ
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ฮะ
ก็เตาอูดถึงกับเตาอูดแหละ
แล้ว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 คุณแล้วคุณทำ
ผมพูดแล้วขันไปครับตาอูดดีไม่มีอะไรเลยครับตาอูดนี่คงจะหนีเมียไปอยู่นั่นแหละคือสิเมาเอ้ยผมแม่น
หนีเมียนะ
ไม่ได้เมาพูดผิด
เมียโทรตามไม่ได้จอได้จากคลิปแล้วเขาว่า
ตาอูดว่า
เมียโทรตามเลยครับ
ตาอูดว่าลงตาลายลบคลิปหมดเลยเขาว่ะ
เอ้า ภาษาอยากจะทำอะไรเอาข้อออกได้บ่นี่
เออ และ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 
มาได้แท้ๆมาได้
แล้วแล้วแล้วผมเห็นคุณมาตั้งแต่ไหนแต่ไรนี่เหมือนคนเมาเลยพูดพูดไม่ค่อยชัดแบบนี้ตั้งแต่ไหนแต่ไรใช่ไหม
อ้าวผม ตั้งแต่อายุสิบเก้าปีก็ยี่สิบปีอ่ะพูดง่ายยี่สิบปี
อ๋อ แล้วทำไมขาขาคุณและขาคุณทำไมมันมันยาวสั้นครั้งหนึ่งหรือว่าไง
เดิน
ก็จะสั้นข้างหนึ่งไม่เชื่อไม่ไม่มาวัดดูครับ แต่เราไม่ต้องวัดดูเลยครับ
เห็นเห็นเดิน
เดี๋ยวสั้นกัน
ไม่ใช่เห็นรอยปุ๊บแบบรูปลับรูปลับนั่นเดินอ่ะ
ไม่ใช่มันเดินไม่เท่ากันนะครับเดินไม่ตรงด้วย
เออ เออนั่นแหละเหมือนเหมือน
เออ
ไม่รู้เป็นไรครับ
ขาสั้นข้างหนึ่งอ่ะ
ไม่รู้เป็นไร
ไม่รู้ไปไหน
แต่บางคนว่าไอ้ที่ไอ้นี่มอร้อยหรือเปล่าเดินอย่างเงี้ย
อ๋อ เอาบางไอ้ไอ้อะไรเนี่ยฮะ
ไอ้นี่อันนี้มอร้อยเปล่าเดินอย่างเงี้ย บางคนพอทานอย่างเงี้ยครับ
โอ
บางคนก็ทานแบบสุภาพอ๋อคนนี้เขาเป็นยังไงเขา
้
เออ
ทำไมถึงเดินอย่างนี
เออ อ๋
้
เออ
เออ
อ
ก็ดู
ต้อง
มันก็
เฮ้ยทำไมดูระแวงระแวง
มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ
เอ้ย
ระแวงหลังด้วย
ระแวงหลังแสดงว่าคุณเคยทำอะไรไว้มั่ง
ไม่ไม่ทำอะไรครับ
อ๋อกลัวทำอะไรผิดๆไว้ไง
ไม่เคยทำผิดไง
ระแวง
อ
เออเคยทำผิดเหรอื
ม
ไอ้ผมหันไปดูใครจอดรถนั่นนะครับที่นั่นน่ะ
อืม
จะพูดให้มันชัดๆกว่านี้ได้ไหม
ไอ้ซุ้ม อ๋อ เดี๋ยวต้องตัดลิ้นอ๋อลิ้นพันกันเนาะ
<laughs> โอ้แสดงว่ามีลิ้นสอง
ลิ้น ลิ้นก็มีอันเดียวฮะจะพันกันได้ไงอ่ะ
ลิ้นสองแฉกแน่ละคุณลิ้นสองแฉก
มันพันกันได้
เฮ้ย อะไรอ่ะลูกมาลูกหมู ที่นั่นน่ะ
หม
หมู
ซูมไปไทยครับลูกหมอกี่ตัวครับ
ู
มันจองตัวหนึ่ง
อ๋อจองตัวหนึ่ง
เอาไปเลี้ยงมาทำอะไร
เอาไปทำอะไรคะ
เอาไป อูดอูด
อ่ะแล้วตาอุดไปไหนวะนี่นี่
ตูดนอนแล้วครับตูดน็อก
เดินมากเลยเนาะ
เดินมาก
น็อก
นอกเลย
บอกไอดี
เจอเพื่อนตีครับ
ไปเจอมันตี
ตูดเจอเพื่อนตีน็อกเลย
มันหา
บัว พื้นยังลอกอยู่แล้วขาก็เจ็บขาข้างข้างซ้ายป่ะ
มาวะ เอาซ้าย
ขาข้างซ้ายเจ็บนะคะ
โอ้ตีแห้งแท้ขี้เลยขึ้นขี้เลยสัตว์
เอาเลย นาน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 ๆมาทีเอาเลย เอาเลย
จกดากเลยจกดาก
โอ้ยเจ๋ง ดึงดึงลงไปดึงลงไปกอด
แต่เอ๊ะเจ้ายอม
ดึงลงไปกอด
หยอกแล้วมันน่ะมาไทยมาหยอก
อืมไม่ยอม
มาไทย
ไม่ยอมเอา ปีนขึ้นมา
มันยังแห้งแท้วะ
หนูปีนขึ้น
อันอันนี้เสริมไหมบ่นี่
เสริม
เสริม
แม่เหมือนน้ำยังปีนเหรียญอยู่เลย
ที่ปีนออกแล้วง่ายปะนี่
ออกออกได้แล้วก็เลยต้องเสริม
อันก็ ครบไปข้างในข้าง เอ็นเบิดแล้ว
เอ็นเบิดละ
ไอเสาคือเจ้าเอ็น
คอกคอกมันเอ็นไทยอันนี้มาได้
ฮะ
ตัวมาได้
หนึ่งตัวตัว
ไทยวิวได้อยู่
เขามี Wi-Fi บ้านนี่เขามี Wi-Fi
อ๋อไม่ ใช่อ่ะ
เออ
อืม
โอ้
เอาดูแล้วดูแล้วรหัส
เป็นสาย
Wi-Fi อะไรใช่ไหม
อืม
ไฟบ้านไฟ
บ้านนี้มี Wi-Fi
อ๋อ ไม่รู้กัน
ตอนนี้ถ่ายที่ไหนมาเนี่ย นี่มาจากไหน
มาจากข้างหลังครับ
มาจากข้างหลัง เป็นเป็นตาตีทิม
อ้าวเฮ้ เฮ้สิครับจะอยู่ทำไม
วันนี้ไปไม่ได้เหรอ
เก็บไปไม่ได้
ตบมือสิครับ
เอา
ใส่เอฟเฟกต์อีก
เรียบร้อยเปิดฝา เอาไลฟ์สดป่ะ
คันว่าเปิดคันว่าเปิดในในไลฟ์สดตอนนี้มันแลกมาได้มันไทยเล่นน้องมาได้ไทยได้ไลฟ์ตัด
เอาพูดอะไรใส่
อืม
พูดอะไรอย่างนี้ไม่รู้เรื่องเลยนี่ฟังไม่รู้เรื่องเลยนี่พูดอะไรชัดๆวันนี้นะ
ไม่รู้เรื่องก็ไม่รู้
แต่ก่อนเขาเป็นแบบนี้มาแต่ก่อนนะ อ่ะในสายตา
ตั้ง
มันมี
ในสายตาพ่อใหญ่
เป็นอย่างนี้มาแต่ก่อน
ตั้งแต่
เคย
กวน
ตั้ง
เห็นข่อยดอก
เขาอ่ะ
เขาบ่เคยเห็นข่อยดอก
แล้วพอเห็นอย่างไรสิฮู้ว่า
เคยเห็นดอกเห็นตั้งแต่ตอนเป็นสี่อะ ตอนตอนดีๆบ่เคยเห็น
โอ้
อยากบ่อยากเห็นดีๆ
ตอนนี้ตอนนี้แสดงว่าบ่ดีแม่นบ่
แสดงแสดงว่า
ดีเกิน
เดี๋ยวนี้ชั่วมากเลยใช่ไหม
ชั่วที่ไหนครับ
เร็วมาก
อืม
ไม่เร็ว
ยายแดงกลับบ้านไหมยังยายแดงอ่ะ
เอา
กลับมาแล้วครับ
เออเดี๋ยวไปหายายแดง
ก็ทำให้แล้วครับ
อะไรยังไม่พูดอะไรเลย ขี่รถอ้อมสวนโอ้ยว่างงานขาดว่ะ
นอไปนอ
ก็ว่า
เจ้าอะไร
ตัดหญ้าช่างแต่เช้าว่าแต่บางคนอ่ะถ้าคนไม่เคยเห็นก็รู้นะตารู้ตายเชื่อตายเนี่ย
เอ อ เออ
อ้าว จริง
อืม
โกหกทำไมอ่ะ
อืม
มันทุกวันนี้เขาไม่ตัดเลยไปจอดอยู่บ้านเลยปึ๊บรถเข็นอันนึงบุนัดขึ้นปั๊บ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 
เยอะก็ตาก็ตากับไทยหลวงเบิ้งแนวมาสอน
ปั๊บบ้าน เยอะเยอะเขามีแก้ข่าว
เนี่ย
แล้วไป
ด้วยดิมีแก้ข่าวด้วยดิ
แล้วก็ไป
เออ
เอาบังนาตี
เออ
เออมันได้สั่งมันละ
อืม
เยี่ยม
มันได้สั่งมันนัดดิ
เมื่อได้สั่งมาแล้วนี่
ที่
ซื้อต่อผมก็ได้ผมขายให้เอา
เขา
ผมขายให้
เออ เท่าไหร่
ผมซื้อมาประมาณแปดพันผมขายให้หมื่นหนึ่ง
เกินไป
เอาราคามิตรภาพเลยนี่
เกินไป
ราคามิตรภาพเลยนี่
เกินไป
เป็นไปอะไร ราคามิตรภาพ
ซื้อสองสามพัน พอได้กิน
อืม
ซื้ออะไรสองสามพันอ่ะ
ซื้อโบนัส
ซื้ออะไร เออซื้อบางนัดเอ้า
อืม
แล้วอีกที่เหลือล่ะ
นอน
นะ
นอน
ไปเบิดบ้านแล้วเจ้า แม่ตี ถึงตาลูกด้วยเหรอ
ยิง ยิงชอบ
ชอบ
ตาดีดี พี่จ่าเอ็มเหรอ
อืมขนาดไปได้ครั้งนึง
ฮะ
เจ้ารักติดขนาดบ่ โอ้เจ้ารักติดขนาดฉากแล้ว
อืม
เอา
แม่นบ่
เออ
รักแล้วโอ้หายครั้งนึงนายเป็นยังไงอยู่
อืม
โอ้ยอนำ
นี่
อืม
เจ้านี่ ตีไปแล้วเอาไปเห็นยัง
แต่ว่ามันนี่เต็มไหม
เต็มไหมวันนี้เต็มไหม เต็มพิกัดไหม
เต็มไหม
อะไรอ่ะ
เต็มพิกัดไหม
ไว้ ให้เงินไปเมื่อเช้า เติมน้ำมันรถหกสิบบาท เอาแล้วน้ำมันน้ำมันคน ไม่เติม สี่ไปเฮียนของพ่อยนี่ น้ำมันอยู่บ้านนี่เต็มเลย เออ
<laughs>
ยังเหลืออยู่ยังเหลืออยู่
ไป
เออ
ไปมอบแล้วใช่ไหม
ฮะ
มอบแล้ว
มอบแล้วใช่ไหม
บอกไปแล้วบอกไปแล้ว
มอบตอนเที่ยง
อืม
บอกเขาไปเขาไม่ยอมไปเขาหมดกินอะไรกินกาแฟกินอะไร
ไม่เขาจะไปมอบอยู่นู่นผมโมโห
กูบอกว่าเขาเมาอยู่นี่เขาบอกขึ้นไป
อืม
เจ้าไม่ได้บอกคอยจังสันเจ้าวะ
พูน ก็ไอ้ขี่รถเสือ ผู้จัดการมาแล้ว
ขี่รถมาเนาะ
ก็ว่าสิ
ขี่รถมา
เสือ ผู้จัดการ
อืม
จอดปุ๊บ
มาแล้วว่า
เป็น
หนีมา
สิ
สายแก
ล่มมาปั๊บ เอียงนะ ผู้จัดการมาแล้ว
อืม ก็ขึ้นเนาะ
เออ นี่แหละคอยกันไป
โอเค
แม่นบอ
เจ้าไม่ได้บอกว่าเขาซีมอบกันแล้ว
อะไรนะ อะไรนะ
ฮะ
อะไรนะ
อะไรอย่าง
อีหลีเนาะ
เอ้ยลีอะไรอย่าง
เอออะไรอะ
เออดี ดีเออ
อะไรอีหลีอะ
เออ
เออ
เยอะเยอะ เยอะ
เป็น
เยอะอะไร
อย่าไปถือสานะเราก็หยอกล้อกันเล่นธรรมดาแหละ
มันก็เป็นมุกเป็น เป็น character ของผม
character มันจานเอ็ม
character ของผม
character จานเอ็ม
อ้าว ก็สายฮาสายตลกไงครับ
เอ
เยอะเดี๋ยวผม
อ่า
อ
เปิดก็ได้คุณแล้ว
อย่าเครียดนะครับอย่าเครียด
ไม่เครียดเอออย่าเครียดเออ
เอออย่าเครียด
ก็อยากให้ยิ้มหัวเราะบ้างครับมัน
เออ
ก็เป็น character ของผม
อื
เออ
อ่า
ม
วันนั้นผมก็มาล้มอยู่นี่ก็อย่าถือซาผม
ไหนอ่ะ
นี่เขาบางบางครั้งนะคนเขาเล่าล้มปุ๊บ
โอ้ย
ล้มปุ๊บ
อ๋อ
ใครมาช่วยนี่
ไปแล้วไป
เอาไป
เออ
แล้วไปแล้ว
ผมลุกเองได้เออ
เออผมเลยได้
ไปแล้วไปแล้ว
อย่าอย่าว่ามันล้มนะนี่ตรงนี้ละวันนั้นน่ะรถตกถนน
ไปแล้ว
ไปแล้วอาจารย์
ไปใส่
โคตรใส่ร้ายเลย
ร้านค้า
ไปใช้
ไปแล้ว
ร้านค้า
มาตะเลื่อนเนาะ
ไปบันตะลือ
วัตลืออ๋อวันนี้ไม่ต้องไปร้านค้าวัตลือมีเลยนะ เบอร์คอยเบอร์เสื้อนอกดิ
อ๋อ
ไปใช้อะไรอย่างงี้อะไรอะไรคืออย่างงี้
อ๋ออ๋อ
อ๋อ
อ๋อ อ๋อ แล้วอ๋ออ๋อ
อ๋ออ๋อ
ละออละออนี่ละออ
นี่อย่างหา
ช่วงนี้
ว่าเธอสวย
ช่วงนี้อาจจะเห็นแกหลอนๆอยู่ใน YouTube อยู่นะ ขาขึ้นขาขึ้น
กาขึ้น
ขาขึ้นของแก
สวย
อย่าลงเด้อเจ้า
ฮะ
หล่มเด้อ
ฮะ มาเนี่ย ซะ
ไม่ไปหรอกเมษาบอก
โอ้โห
อู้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  โอ้โอ้
บ้าตามเขาเหมือนกันได้นี่
ฮะ
บ้าตามเขาเหมือนกันได้นี่
ไปบ้านเด้อไม่เป็นไปร้านค้า
ไปแล้วนี่
โอ้
อย่างฮาอาจารย์เอ็มสายฮา
ก็เรื่องเรื่องธรรมธรรมดาของหมู่บ้านนี้นะครับก็คือบ้านหมู่บ้านนี้มีหนึ่งคนเป็นแบบสายฮาแต่ก่อนแกก็จะป้วนเปี้ยนแถวนี้แหละครับ
อืม
ถ้าไม่มีกันไม่มีแบบนี้ก็ไม่ไม่มีแบบนี้ก็
ไม่เป็น
ไม่มีสีสัน
ไม่หา
อืม เป็นดูแบบตลกตลกไปอ่ะเครียดนะครับเราก็พูดหยอกล้อแกธรรมดา
แต่แต่แต่เขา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 ไม่เครียดนะคนนี้
เขาไม่เครียดเขาไม่โกรธเลย
เออไม่โกรธหรอก
ไม่โกรธ
อืม
จะพูดยังไงก็ไม่โกรธ
ไม่โกรธไอเราก็ไม่ได้พูดว่าเขานะเราพูดเล่นกับเขา
อืมค่ะ
มันตลกตลกดีนะฮะ ไปบ้านไหนรู้จักหมดครับไปพุทธยันพอเอกสิทธิ์ขึ้นสร้างเขาบุญโอ้ไปแล้ว
อืม
เขาก็ไม่ได้ว่านะถ้าคนดีๆไปขอขึ้นเขาไม่ขึ้น
อืม
ไม่แกแกไปขอขึ้นเลยเขาไม่ขึ้นนะเหมือนกับเขาก็อยากอยากหยอกล้อแกนะ
อ๋อ
มันจะเป็นยังไงแล้วก็ให้แกขึ้นดีเล่นดีนะ เออ เป็นฮาฮานะครับอยากคลายเครียด
ค่ะ
บ้านจ่าเอ็ม โอ้ยจะม่วงเหรอวะ นี่สี่โมงเอง
หมูดาวเป็นอย่างไรเนี่ยหมูดาว
หายแล้ว
สี่โมงสี่สิบเก้า
หายแล้ว บ่ได้ไปเยี่ยมหมูดาวเลยบ่มี บ่มีคนเฝ้า อาคิดื้อ
ด่าแล้วก็หักที่เก่าแล้วหมู่บ้านสายเขา
นี่เพิ่งมาอยู่นี้ ยาล่นทั้งวันเลย
อืม
ไปทั้งวันเลย
พูดอะไรครับ
ตัวใหญ่เลยไปทั้งวัน
พ่อใหญ่เขามีงานเดี๋ยวคนนู้นก็ตามคนนี้ก็ตามกู
มันนั่นถ่ายคลิปแบบเมษาเลย
ใช่ไหม
ลบจิ้มแหมโอ้
ใช่
หาคลิปแล้วว่าหายไปใส่หายไปใส่
อืม
เหลือแต่ตอนมาเล่นในก็อดซิลล่าหน่อยนะ สามนาทีเลย นี่แบตเบิร์ด
กัดศิลาใส่แต่
เหลือหาเปอร์เซ็นต์
<laughs> โอ้สวัสดีนะคะ